ร้าน Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Call of Duty Warzone Modern Warfare 3 และ Call of Duty Mobile นะครับ สามารถเติมได้ทุกแพลตฟอร์มในราคาประหยัดถูกสุดๆ สามารถเติมได้ที่แอดไลน์ Richman Shop มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมง่ายเติมไว เติมเกมกับร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาเล่นปืนที่เพิ่ง buff มาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆเลยนะครับ แล้วรู้สึกว่าผมเนี่ยคาดหวังมันมากด้วยสำหรับปืนนี้ เพราะว่าใครที่เล่นปืนนี้รู้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับ cbr4 นั่นเองนะครับ เป็นปืนที่ ใน ID ผม ID แรกเนี่ย ผมก็เล่นไว้นั่นแหละประมาณหนึ่งแล้วก็มี skin ที่มันดีๆหลายอัน พอมา ID นี้ซึ่งเป็น ID ใหม่ของผมก็เพิ่งเวลตันเมื่อไม่นานมานี้นะ ตามจริงถ้าใครดูผมตั้งแต่ประมาณกลางปีที่แล้วปลายปีที่แล้วผมยังเวล100 200อยู่เลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เล่นอะไรมากมาย ไม่ได้ขยันอะไรขนาดนั้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ก็เลยเล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ ก็คือ ID เนี้ยผมเล่น cbr4 เป็นกระบอกแรกเนาะแล้วก็พาเขาไต่ขึ้น Legend มาแหละช่วงนั้น cbr4 แบบโอ้โหกำลังแบบเขาเรียกอะไรเปรี้ยงปร้างเลยอะกระแสนะครับ เป็นปืน meta ที่ผมมองว่าแม่งครบเครื่องสุด กระสุนเยอะนิ่ง แม่นยำเร็วคล่องมีหมดทุกอย่างนะครับ แต่ด้วยความที่มันมีพวกเกา 5.56 เข้ามาที่หลัง มีฟาวันมีไท19เอยแล้วการกลับมาของเฟนเนกอ่ะผมบอกแล้วนะครับว่า SMG ทุกกระบอกอ่ะไม่ว่าจะมาเก่งมาโกงแค่ไหน แต่ถ้าเฟนเนกแม่งยังเป็น meta ยืนค้ำๆอยู่อ่ะ กระบอกอื่นจะเกิดได้ยากมากนะครับและมันก็จริงนะครับก็ cbr4 กระแสก็หายไปนานพอสมควร ผมเพิ่งมาซื้อ skin แดงตอนช่วงหลังๆนี่แหละมั้งช่วงปลายปีที่แล้วนะครับเนาะก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เพราะว่าปืนมันไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่วันเนี้ย เท่าที่ถ้าใครดูคลิปที่แล้วเป็นคลิปที่อัปเดตซีซั่น1นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ผ่านมาได้นะครับเนาะเรียกได้ว่าแนะนำให้ดูนะ เพราะว่าจะได้รู้ว่าแต่ละซีซั่นเนี่ยเขามีอะไรปรับอะไรกันบ้างมีอะไรน่าสนใจบ้าง ผมก็มาทำคลิปทุกซีซั่นนะครับสำหรับพวกการคาดการณ์ปืน meta การพูดถึงปืนนั้นปืนนี้ว่าปรับมาเนี่ยมันโอเคไหมมันดีขึ้นแค่ไหนอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ถ้าใครแบบว่างๆก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับเนาะแต่ถ้าใครอยากดูคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ดูได้ทุกคลิปถ้าเป็นคลิปผมนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเค ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครร้านเติมเกม Call of Duty Mobile นะครับ แนะนำร้าน Richman Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมโอเค ตอนนี้ก็ยังไม่มี skin อะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ เกมเพิ่งอัปเดต ผมไม่แน่ใจว่าอัปเดตเมื่อวานหรือวันนี้นะ น่าจะเมื่อวานไม่ก็วันนี้แหละนะครับ ไม่ก็วันพฤหัสที่ ทำการลงคลิปอัปเดตซีซั่น1ไปนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูของแต่งของ cbr4 เป็น skin Mystic นะครับ skin ระดับแดง skin ที่ระดับดีที่สุดของมันนั่นแหละ กับ skin เอโมบ้านะครับ ผมไม่รู้มันอ่านชื่อ skin ว่าอะไรนะ เอาจริงถามว่ามันเล่น skin เดิมๆได้ไหมมันเล่นได้นะครับ หรือถ้าคุณมี skin ม่วงที่ scope มันโกงๆแบบเนี้ยมันก็เล่นได้สบายแล้ว ไม่จำเป็นต้องซื้อ Legend ไม่จำเป็นต้องซื้อแดงนะครับ แต่ผม สะสมไว้นะครับ เพราะว่าเผื่อมันกลับมาแล้วผมมองว่ามันน่าจะกลับมาแล้วซีซั่นนี้นะครับ ของแต่งที่ผมใช้เนี่ยผมยังใช้เซตเดิมสมัยที่มันเป็น meta อยู่เลยก็คืออันเนี้ยครับ ใช่ของแต่งเซตเนี่ย ก็คือพวกอะไรพวกเนี้ยเราก็เน้นความคล่องตัวเป็นหลักนะครับ แล้วก็ปากกระบอก mono เนี่ยมันก็ถือว่ามันดีไหมมันก็น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก หรือต้องการความคล่องตัวที่สูงไม่ได้เน้นระยะยิงอะไรขนาดนั้นอะผมมองว่าใช้เป็นตัวนี้ก็พอแล้วนะครับลำกล้องเนาะแต่ถ้าใครแบบซีเรียสกับแรงดีดแนวตั้งที่จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะ ตอนผมลองในห้องเนี่ยผมห้องซ้อมเนี่ยระยะ 20 เมตรยัง4นัดตายอยู่ที่อกแล้วก็ที่ปลายแขนลำตัวอะไรนะครับเนาะก็ต้องใส่ OWC Markman เพื่อให้ยิงไกลได้ดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าจะเล่นสายบุกจริงๆนะครับใช้ MIP Light Barrel พอแล้วนะครับเนาะแต่ผมชอบปืนอะไรที่มันซัดระยะกลางกับ AR Meta สมัยนี้ได้นะครับ ผมก็เลยแบบเอาแม่งสุดเลยนะครับ อย่างอื่นค่อยมันอยู่ที่ตัวเรานะครับ ประมาณนั้นเนาะแล้วก็เลเซอร์ใช้เป็น OWC Laser เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมนะ อัพก็อัพแค่เลเวล5ไม่ได้อัพเต็มนะครับ ของแต่งก็เลยอาจจะมีแบบแหว่งๆหน่อยนะครับ แต่ผมก็ช่างแม่งมันแล้วกันนะครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้เนาะแล้วก็loadout ที่ใช้ในคลิปนี้เดี๋ยวจะเล่นประมาณนี้นะครับ เซตเดิมๆเซตแบบถ้าเล่น SMG ผมจะเล่นเซตประมาณนี้นั่นแหละนะครับ perk กันระเบิดเข็มฉีดยา perk กันแฟดกัน stun อะไรประมาณนั้นนะครับ ช่วยให้เราเอาตัวรอดให้เราแบบมีจังหวะเล่นได้หลายหลายรอบหลายจังหวะได้หลาย play มากขึ้นนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวเราตัดไปดูไฮไลท์ใน rank Legendary กันเลยนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันน่าจะรีแล้ว หรือไม่ก็รีซีซั่นต่อไปผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใครที่รู้แนะนำบอกกันได้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ โอเค ไปดูในเกมกัน มาอยู่กับด่านดีเซลนะครับ หรือด่านปั๊มน้ำมันเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ก็ มันเป็นด่านประจำวันเนาะเล่นแล้วจะไม่เสีย rank นะครับ ก็ใส่แม่งยัดสุดเลยแล้วกันนะครับ อัปเดตมาผมไม่แน่ใจว่าทรัพยากรผมโหลดครบหรือยังนะ แต่ว่าตัวละครผมมันขึ้นแล้วก็น่าจะครบแล้วแหละ ปาแฟดไปเลยนะครับ โอเค เข้าทางนี้เลยแล้วกันนะครับ ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ ใกล้ใกล้ใกล้ โอเคสวยโอ้ยอันนี้นี่มันอยู่ข้างๆ มันยิงใครอ่ะ อันนี้น่าจะลูกซองหัดเล่นนะครับ ถ้าเป็นลูกซองแบบมือโปรผมดับไปแล้ว โดน nerf มาละสี่ท่ากระสุนน้อยก็โดนนะครับ อย่างนี้ ได้อยู่ อุ้ย ซ้ายมีคนยิงผม ได้อยู่ครับ โอ้โห หลังเข้ามา ไม่เป็นไร แต่เพื่อนเราได้หลายจุดอยู่นะ โอ้ได้อยู่ ไปครับเฮ้ยโอ้โหลูกซอง มี2ตัวมั้งเมื่อกี้ผมเพิ่งยิงตัวลูกซองนั้นไปแล้วมันมีตัวมาใหม่เลยก็น่าจะมี2ตัวนะครับ ได้อยู่ครับ ผมก็ไม่เห็นมันยิงเพื่อนเราเลยครับ โอ้โหหลบไม่ทันผมหลบมาหลังกำแพงนะมันยิงยังไงวะน่ะ ไอ้เหี้ยแปลว่ามันหัดเล่นแม่งยิง3เลย นี่ขนาดโดน nerf ไปแล้วนะเนี่ย แต่โดน nerf แค่กระสุนนะครับ โอ้โหหลังเข้า เพื่อนน่าจะไม่เห็นนะครับไม่เป็นไร ได้อยู่ครับ อุ้ย โอ้โหไม่ทัน2ตัวเลยคราวนี้ โดนเนื้อมากระสุน5นัดก็เอามันไม่ลงนะครับ ผมมาดูแถวๆนี้แล้วกันครับเดี๋ยวกดปืนคู่เอาแม่งเลย เฮ้ยหลบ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  โอเคสวย ค่อยๆตัดไปครับเดี๋ยวต้องค้ำให้เพื่อนนะ เดี๋ยวค่อยตามลงบังคับไปลูกพ่อลุย โอ้ยโอ้โหกระสุนไฟ ไฟไหม้เต็มจอเลยเมื่อกี้นี้ถ้ายิงตรงอกเนี่ยไฟมันบังหน้าจอด้วยนะโอ้โหผมโคตรรำคาญเลย โอ้โหโล่งมาก น่าต้องเข้าจากข้างหลังครับมันวางโล่อย่างนี้ผมเล่นไม่ได้เลยวะ ไป let's go โอ้โหรถบังคับครับ ได้อยู่ cancel ทันนะครับ เกือบแล้ว บาลโช อุ้ยอุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ เฮ้ยได้อยู่ครับ ได้อยู่มา มา สวย เอาหน่อยเพื่อน ปิดใจเดียวไว้ สวย ขี่แล้วโดนไปนู่นครับ โอ้โห เจ็บเจ็บเจ็บหมอบหมอบหมอบกันเลย มาดูทางนี้ให้นะครับ มันอยู่จุดใหม่กันแล้วเต็มเลยอะ นี่ เห็นในแมป สวย ทันอยู่ โอ้ย มาทางใหม่กันครับ ออกจากจุดแล้วครับผม โอ้ย โอ้โห หลังเข้ามา ผมรีบกดไปหน่อยนะ น่าจะค่อยๆกดนะครับ ใจร้อนไปหน่อย พอดีมันกำลังมากำลังโฟลว์เลยอ่ะ มันก็ต้องเอาหน่อยแล้วกันนะครับ ไป เอ้า โดนอีกไอ้เหี้ยปลาไปมั่วๆแม่งโดนเฉยเลย โอ้โห ยิงได้2ตัว ไอ้นี่มันมาข้างหลังพอดี แต่มันโดนรถบังคับผมอยู่ เพื่อนน่าจะจัดได้ สวยเพื่อน ไป let's go ตามต่อ ไป ได้อยู่นะครับ สวยเพื่อน เรียกเตอร์ขอ อุ้ยอุ้ยโดนทางไหนเนี่ย โอ้โห สวยอยู่ ผมกำลังจะหลบเมื่อกี้ไม่ทันครับ สวยเพื่อนมาเต็มเทรดได้อยู่ ปืนคู่มึง กูได้ยินเสียงตีนมึง อ๋อ ผมรีบเข้ามา ผมจะเอาระเบิดมายัดไอ้ตัวอยู่ในจุด แต่ว่าตัวในจุดมันตายนะครับ แล้วทำไมหุ่นยนต์มึงวิ่งอย่างนั้นนะ หรือ ไม่กลัวหน่อยเลยเหรอ ปาระเบิดไปแล้วแม่นเหลือเกิน โอ้โห หุ่นยนต์บ้านคนอื่นนะครับ หุ่นยนต์ที่อื่นเขาจะแบบว่ายึดจุดใช่ไหม หุ่นยนต์ทีมผมแม่งเดินไล่ยิงเลย กดอย่างก็ skill ไล่ฆ่าเลยอะ โอ้โหเยี่ยกูยิงกูปาดไม่ทัน หอกแม่งก็เดินช้าเหลือเกิน โดน nerf ปะเนี่ย ไม่น่านะ น่า nerf ผมเอง โอ้โห ในจุดมาตั้งแต่ตอนไหน แต่ว่าอ้อมบ้านเรามานะ เฮ้ย แล้วผมติดอะไรอ่ะ อ๋อ เราค่อยไปครับ โอ้โหโดนอะไรยิงมาจากไหนวะนั่นน่ะ โดนแมนวอลไหมไอ้มันไล่ผมอยู่2ตัวแต่ผมถ่วงเวลาให้เพื่อนได้อยู่นะก็ถือว่าดีนะครับ เพื่อนก็อย่าพลาดแล้วกันนะมันก็ค่อนข้างตึงอยู่6แต้มเองเพื่อนไป4แต้ม4แต้ม โอเคชนะแล้วนะครับ ไม่ได้ว่าโอ้โหในขนาดท้ายซีซั่นอีกไม่ 3-4 วันมันก็รีแล้วก็ยังตึงอยู่นะสำหรับผม แสดงว่าเจอคนเป็นๆด้วยนะครับก็ถือว่าดีนะครับคนที่เขาเล่นเป็นๆมันไม่จำเป็นต้องอยู่ top 5,000 เสมอไปเนาะอันนี้ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเป็น legend หมดมันก็มีแต่คนเล่นเป็นหมดนะครับประมาณนั้นเนาะ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ cbr4 ผมมองว่าโอเคเลยนะแต่ว่าอาจจะยังไม่ชินเล็กน้อยนะครับแต่เรื่อง damage ค่อนข้างทำได้ดีนะครับ ใส่พวกของแต่งระยะ damage ปกติทั่วไปของแต่งเซ็ตผมเป็นลำกล้องตัวใหญ่ความคล่องตัวก็ไม่ได้หายไปเลยนะครับด้วยความที่เขา buff มาหลายอย่างมากๆและอย่างหนึ่งเลยคือปืนมันแรงขึ้นโดยตัวมันเองเลยไม่จำเป็นต้องใส่ของแต่งอะไรนะครับมันกลับมาแรงขึ้นอีกครั้งนะครับเรียกได้ว่ามันทำให้ meta เราอิสระมากขึ้นดูแบบมีความยืดหยุ่นมากขึ้นเนาะแล้วใครที่ ซื้อ skin นี้ไว้ใครที่เล่นปืนนี้ไว้ใครที่รอปืนนี้มันกลับมาอยู่ผมบอกเลยว่ามันเล่นได้แล้วนะครับแต่จะ meta หรือเปล่า รอติดตามคลิป meta season 1ว่าจะมีปืนอะไรกันบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับฝากติดตามคลิปที่เหลือด้วยไม่ใช่คลิปที่เหลือคลิปต่อไปนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณผู้ชมที่รับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ